กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
คณิต ดอท เน็ต เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
เพิ่งเจอครั้งแรกไม่เป็นไรนะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก คราวนี้ต่อไป ดูข้อสิบสองนะครับ กำหนดให้แมทริกซ์ A มา ถามว่า A inverse เท่ากับแมทริกซ์ในข้อใด เวลาหา A inverse เนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับเศษหนึ่งส่วน determinant A ใช่ไหม คราวนี้พอเศษหนึ่งส่วน determinant A เนี่ยมองเห็นหลักนี้ตอบศูนย์นะนักเรียนคิดตามบทนิยามเนี่ย มันก็ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์หมดเลยใช่ไหม ศูนย์คูณ cofactor ทั้งทั้งหลักเลยเนี่ยมันก็ได้ศูนย์หมดอะสิ สรุปแล้ว determinant A ตอบศูนย์นะ determinant A ตอบศูนย์ก็เป็นแมทริกซ์เอกฐาน หา inverse การคูณไม่ได้ ให้มาซะเยอะแยะหมดเนี่ยตอบข้อสี่เลย ตอบข้อสี่นะครับ หนึ่งส่วนศูนย์ไงหาไม่ได้ ต่อไปข้อสิบสาม กำหนดให้แมทริกซ์ A เป็นแบบสามคูณสาม แมทริกซ์ X เท่ากับ พี คิว อาร์ เป็นแมทริกซ์ตัวแปรนะ บอกถ้า A กำลังสองคูณ adjoint A คูณแมทริกซ์ X แล้วตอบหนึ่งหกศูนย์ แล้ว P มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่นักเรียนมองเห็นอะไรไหม นี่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 ทฤษฎีอยู่นี่เนี่ย มัน A กำลังสองก็แปลว่า A คูณ A ใช่ไหมครับ นักเรียนก็หยิบ A มาตัวหนึ่งคูณกับ adjoint ก็ได้อะไรเลย determinant A คูณ I เห็นไหม นะเรารู้ว่า A คูณ adjoint A เนี่ยมันได้ determinant A คูณ I ตามทฤษฎีอะ เนี่ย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  ทฤษฎีมันบอกว่า A คูณ adjoint A เท่ากับ determinant A คูณ I เพราะฉะนั้นคู่นี้คูณกันตอบ determinant A คูณ I เลย ก็ลดความยากลงไปเลย ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องไปนั่งหา adjoint แล้วเนี่ยนะ เรียบร้อยไปแล้วก็ได้สรุปแล้วจากนี้นะ ตามทฤษฎีก็ได้ว่าอ้าวแยกก่อนแยกให้เห็นชัดก่อน A A คูณกับแมทริกซ์ A แล้วก็ adjoint A เปลี่ยนหมู่เลยนะ ตอบ แมทริกซ์นี้ หนึ่งหกศูนย์ สรุปแล้วก้อนนี้ตอบ determinant A คูณแมทริกซ์ I determinant A คูณแมทริกซ์ I determinant นี่เป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ก็จะได้ แมทริกซ์ A คูณกับ determinant A คูณด้วยแมทริกซ์ I แล้วก็ x ตอบ หนึ่ง หก ศูนย์ นักเรียนก็หา determinant A ออกมาที่เลขอะไรอ่ะ นี่ไง determinant A เนี่ยนี่นี่นี่ ก็เขียนเพิ่มอีกสองหลักหนึ่ง ศูนย์ สอง สองลบหนึ่งแล้วก็หนึ่ง คิดเลยนะครับใส่ตรงนี้เลย determinant A ตอบอะไร คูณลงได้ศูนย์ได้ศูนย์ได้ศูนย์โอ้ศูนย์เยอะแยะหมดเลยนี่ได้หกใช่ไหมลบลบได้หก ศูนย์ศูนย์ determinant A ตอบหก พอ determinant A ตอบหกนักเรียนก็ใส่ determinant A เข้าไป เลขหกนะครับ เลขหกก็ไว้นอกได้ ไว้นอกได้หรือเลขหกย้ายมาหารนี่เลยก็ได้ จะได้ไม่ลุงลัง A คูณ I ตอบอะไรล่ะ A คูณ I อ่ะ ก็ได้ A สิใช่ไหมเพราะไอ้นี่มันเป็นเอกลักษณ์การคูณนะคูณกับใครก็ได้ตัวเดิม สรุปแล้วข้างซ้ายก็เหลือแมทริกซ์ A คูณกับแมทริกซ์ X ข้างนี้ก็หนึ่งส่วนหกคูณกับ แมทริกซ์หนึ่งหกศูนย์ เลขหกนี่คือค่า determinant A นะย้ายมาข้างนี้มาหารเด้อ คูณเลยนะ แมทริกซ์ A ใส่เข้าไป แมทริกซ์ A คูณแมทริกซ์ X อ่ะ ดูนะครับแมทริกซ์ A คูณแมทริกซ์ X นะ จับแมทริกซ์ A คูณกับแมทริกซ์ X เนี่ย แมทริกซ์ A ตั้งคูณด้วยแมทริกซ์ X ก็ P Q แล้วก็ R P Q R คูณลงมานะ คูณแถวแรกก็ตอบ P บวก สอง Q บวก สาม R แล้วเท่ากับแถวแรก แถวแรก ตำแหน่งแรกเนี่ยแถวแรกเนี่ย ก็หนึ่งส่วนหกใช่ไหมหนึ่งส่วนหกคูณเข้าไปอ่ะ ตอบหนึ่งส่วนหก เสร็จเรียบร้อยคูณแถวที่สองคูณแถวที่สองนะครับ คูณแถวที่สองก็ศูนย์ได้อะไรเนี่ย ได้ลบ Q ลบ Q ตอบแถวที่สอง แถวที่สองก็คือ หก คูณด้วยหนึ่งส่วนหกก็ตอบหนึ่ง ง่ายเลยได้ Q ตอบลบหนึ่ง ต่อไปคูณแถวที่สาม แถวที่สามครับแถวที่สามก็ สอง พี บวก Q สอง พี บวก Q เท่ากับ แถวที่สาม โอ้ศูนย์เลย คราวนี้โจทย์เขาต้องการค่า P ใช่ไหม ค่า P เรารู้ค่า Q แล้วตอบลบหนึ่งอ่ะ Q ตอบลบหนึ่งแทนเข้าไปเลย ก็ได้ สอง พี ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ P ก็ตอบอะไรครับ หนึ่งส่วนสองเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมนี่คือการใช้ทฤษฎีมันจะง่าย ถ้านักเรียนไปทำตรงๆนะก็นั่งหา adjoint แล้วมาคูณกันสามตัว นักเรียนต้องคูณสามตัวเลยเนี่ย A คูณ A แล้วคูณ adjoint A อีกอะ ข้อสิบสี่นี่โจทย์กำหนดแมทริกซ์ A มาให้เป็นแบบ สี่คูณสี่ เสร็จแล้วบอกว่าโดยที่ determinant A ตอบสอง แล้วสมาชิกในแถวที่สาม หลักที่สองของ A inverse มีค่าเท่ากับ ค่าในข้อใด เมื่อกี้เรารู้แล้ว A inverse คือ เศษหนึ่งส่วน determinant A แล้วก็คูณ adjoint ใช่ไหม เขียนไว้นะเขียนไว้นะ A inverse ก็คือเศษหนึ่งส่วน determinant A เขียนนี้ก็ได้ determinant A เหมือนค่าสมบูรณ์เนี่ย adjoint A คราวนี้โจทย์ถามว่าแล้วสมาชิกในแถวที่สามหลักที่สอง adjoint นี่มันจะต้องหา cofactor ทุกตำแหน่ง แล้วใส่ transpose ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปหาที่ ไปหาที่ cofactor แถวที่สองหลักที่สาม ต้องกลับกันเด้อ นะครับ สรุปแล้วข้อนี้ก็ตอบได้แล้วที่เขาถามนี่นะ ดูให้ดีนะครับ ที่โจทย์ถามเนี่ยตอบได้แล้วคือ เศษหนึ่งส่วน determinant A มันต้องมีเศษหนึ่งส่วน determinant A คูณอยู่ แล้วก็คูณด้วย cofactor สอง สามของแมทริกซ์ A แล้วเขาก็ไม่ทารุณนักเรียนเห็นไหม เขาให้ determinant มาเสร็จเลยตอบสอง เขาบอกว่า สมาชิกในแถวที่สามหลักที่สองของ A inverse A inverse เนี่ยมันเกิดมาจาก adjoint คูณด้วยหนึ่งส่วน determinant A ใช่ไหม เสร็จแล้ว adjoint เนี่ย เวลาหา cofactor เสร็จต้อง transpose เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ transpose เสร็จแล้ว เราก็หาตัวเดิมก็ต้องเป็น cofactor สอง สาม ต้องเข้าใจตรงนี้ จะได้ไม่ต้องไปทำเยอะ cofactor สอง สามคูณด้วยหนึ่งส่วนสองเลย นักเรียนก็ตอบได้เลย หนึ่งส่วนสองคูณกับเครื่องหมายประจำตำแหน่งก็ลบหนึ่งกำลังสองบวกสาม สองบวกสามนะครับ แล้วก็คูณด้วย คูณด้วยโอ้ไม่ไม่พอแล้วคูณด้วยมาต่อข้างล่างนะ คูณด้วย determinant determinant แบบสามคูณสามแล้ว ก็ปิดแถวที่สอง ปิดแถวที่สองตัดแถวที่สองตัดหลักที่สามไป แถวที่สอง แถวที่สอง หลักที่สามตัดทิ้ง เห็นไหมก็จะเหลือหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อไปก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งแล้วก็หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งแล้วก็หนึ่ง ตอบ ตรงนี้ก็ได้จำนวนลบใช่ไหมเนี่ยจำนวนลบนะก็ได้ลบหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยคูณลงเป็นบวกได้หนึ่ง นอกนั้นได้ศูนย์เนี่ยเนาะ ได้ศูนย์ คูณขึ้นได้ศูนย์คูณขึ้นก็ได้ศูนย์ คูณขึ้นวกมาก็ได้ศูนย์ ได้ศูนย์หมดเลย สรุปแล้วก็ตอบ ลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ตัวเลือกที่หนึ่งเขาออกใช้ความเข้าใจคิดนะ ไม่จำเป็นต้องคิดหมดใช่ไหม ถ้าคิดหมดแล้วเยอะหมดเลยเนี่ย ข้อสิบห้า โจทย์ถามว่าข้อใดผิด กำหนดแมทริกซ์ A มาเป็นแบบสี่คูณสี่ determinant สองเท่าของ A ตอบหกสิบสี่ ขอให้มาอย่างนี้ปุ๊บนักเรียนก็รู้เลย นำสองไว้นอกก็ได้สองกำลังสี่ เพราะเป็นแมทริกซ์สี่คูณสี่ แล้วก็ determinant A ตอบหกสิบสี่ เรียบร้อย determinant A ก็ตอบ หกสิบสี่ ส่วน สิบหก สรุปแล้ว determinant A กำหนดมาให้เราว่าตอบ C นั่นเอง หารแล้วตอบ ไปดูที่ข้อใดผิด สี่ตัวเลือก ข้อหนึ่งนี่ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง determinant ลบ A นักเรียนก็ตอบเลยเนี่ย ลบหนึ่งไว้นอกก็ได้ลบหนึ่งกำลังสี่ ตัวเลขคูณอยู่เนี่ยต้องยกกำลังมิติมันนะ แล้วมาตัวเดียว มิติเนี่ยมาตัวเดียว แล้วก็ determinant A ลบหนึ่งกำลังสี่ก็ตอบบวกก็เลยตอบสี่ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งถูก ข้อสอง determinant ผลคูณแยกได้นักเรียน determinant ผลคูณแยกได้นะ ข้อสอง determinant A คูณ A transpose ก็จะเท่ากับ determinant A คูณ determinant A transpose determinant A กับ determinant A transpose เท่ากัน เท่ากันนักเรียนก็แทนค่าเลยก็ได้สี่คูณสี่ ได้สิบหก ถูกอีกแล้ว ต่อไปสองเท่าอีกแล้วสองเท่าไว้นอก ข้อสามนะ determinant สองเท่า A inverse ก็จะเท่ากับสองยกกำลังสี่ determinant A inverse determinant A inverse ก็สองกำลังสี่ตอบสิบหกเนาะ determinant A inverse ก็คือเศษหนึ่งส่วน determinant A เศษหนึ่งส่วน determinant A determinant A มันตอบสี่ ก็แทนค่าเลยก็ได้สิบหกส่วนสี่ ก็เลยได้สี่ เจอแล้วผิด ข้อสามนะผิด ต่อไปข้อที่สี่ ถาม determinant adjoint A matrix A ตอนนี้มันเป็น matrix แบบสี่คูณสี่นะ ข้อสามนี่ เขียนให้ดูอีกรอบนะจะได้จำได้แม่น ที่เรารู้ว่า determinant A inverse ตอบเศษหนึ่งส่วน determinant A เนี่ยก็เพราะว่าเรารู้ว่า A คูณ A inverse มันเท่ากับ matrix I ใช่ไหม เขียนแค่ตัวเดียวนะที่จริงสลับที่ได้ด้วย เสร็จแล้วเราก็ใส่ determinant เข้าไป ใส่ determinant เข้าไปก็กลายเป็น determinant A คูณด้วย determinant A inverse determinant I ตอบหนึ่ง เสร็จแล้วเราต้องการหา determinant A inverse ก็ย้ายลงมาหาร ถ้าเรารู้ determinant A inverse อยากหา determinant A ก็ย้ายตัวนี้มาหาร ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ย determinant adjoint A เรารู้ว่า A คูณ adjoint A ตอบ determinant A คูณ I ใช่ไหม เนี่ยทฤษฎีนะ เสร็จแล้วโจทย์ต้องการ determinant adjoint นักเรียนก็ใส่ determinant เข้าไป อย่าลืมว่า determinant คือตัวเลขนะ ตัวเลขนะ คิดตามนะ ตัวเลขนะ ใส่ determinant เข้าไปก็จะกลายเป็นผลคูณน่ะ ก็ได้ determinant A determinant adjoint A ข้างนี้ตัวเลขคูณอยู่กับแมทริกซ์เอาตัวเลขไว้นอก ตัวเลขไว้นอก มันเป็นแบบสี่คูณสี่เพราะฉะนั้นตัวเลขไว้นอกก็ยกกำลังสี่ determinant I ตอบหนึ่งไม่ต้องเขียน หรือเขียนโชว์ไว้ก็ได้หนึ่งถ้าเป็นสามคูณสามตรงนี้ก็จะได้สาม สองคูณสองตรงนี้ก็ได้สอง ห้าคูณห้าตรงนี้ก็ได้ห้าเนาะแล้วมันก็จะลดลงหนึ่งนักเรียนก็เริ่มสร้างระบบได้แล้วนะ เป็นสูตร มันจะต้องมาหารนะก็เลยเหลือกำลังสามถ้าสี่คูณสี่ก็เหลือกำลังสาม ห้าคูณห้าก็เหลือกำลังสี่ถ้าสามคูณสามตัวนี้มาหารปุ๊บก็จะเหลือกำลังสองทำบ่อยๆเข้า ก็จะเป็นสูตรได้นะครับ determinant adjoint A ก็ตอบลงมาหารก็เหลือ determinant A ทั้งหมดกำลังสามนักเรียน แต่ determinant A มันตอบเลขสี่อ่ะ แทนค่าเลยก็สี่กำลังสามก็ตอบหกสิบสี่ถูกต้อง ครูพยายามจะสอนนักเรียนอย่างเงี้ยนะ ไม่สรุปเป็นสูตรเห็นไหมไม่สรุปเป็นสูตร นักเรียนก็จำแค่ทฤษฎี แล้วทฤษฎีมันจำง่าย เพราะมันสอดคล้องกับ A คูณ A inverse เท่ากับ I ใกล้เคียงกัน A คูณ adjoint A เท่ากับ determinant A คูณ I สิบหกกำหนดให้ A เป็นแมทริกซ์ขนาดสามคูณสาม determinant A ตอบลบสองหา determinant ของ adjoint A นักเรียนก็รู้เลยตอบเท่าไหร่นะ determinant adjoint A determinant A กำลังสองเพราะมันต้องหารออกหนึ่ง ที่มาที่มาซะหน่อย นี่ไง A คูณ adjoint A ตอบ determinant A คูณด้วย matrix I เนี่ยตัวเลขตัวเลขนะตัวเลขตัวเลข ใส่ determinant เข้าไปอ่ะ ใส่ determinant เข้าไป ครูเขียนไว้ก่อนนะ ครูเขียนไว้ยังไม่แยกนะ เท่ากับ determinant ของ determinant A คูณด้วย I เนี่ยอย่างเงี้ย determinant matrix คูณกันอยู่แยกได้ determinant ตัวเลขคูณกับ matrix เอาตัวเลขไว้หน้าต้องยกกำลัง n ก็คือยกกำลังสาม เสร็จแล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าเหลือกำลังสองเพราะว่าตรงนี้มันแยกแล้วมันได้ determinant A ก็ determinant A มาหา นะสรุปแล้วก็ได้ determinant A คูณด้วย determinant adjoint A ตรงนี้ก็เลยได้ determinant A ยกกำลังสาม determinant I ก็คือเลขหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนำ determinant A มาหาร ก็เลยได้ determinant adjoint A ก็ตอบ determinant A ยกกำลังสอง หารเหลือกำลังสอง นักเรียนก็แทนค่าลงไปลบสอง ยกกำลังสองก็ตอบเลขสี่ เป็นข้อสอบเติมคำง่ายๆจดวิธีคิดไปให้ละเอียดนะ จะได้ไว้ดูตอนม หก ข้อสิบเจ็ด เขารู้ว่าอย่างนี้มันง่ายแล้ว เขาก็เลยเนี่ยนักเรียนดูสิ เขาก็เลยทำให้เยอะๆนักเรียนจะได้คิดนานๆใครไม่แม่นจะได้ผิด นี่นักเรียน determinant สี่เท่าของ A inverse ก็แสดงว่านักเรียนจะต้องนำสี่ออกมาไว้นอกใช่ไหม ดูตามนะสี่ไว้นอกก็ยกกำลังสองเพราะเป็นแบบสองคูณสอง ก็เหลือ determinant A inverse พอเหลือ determinant A inverse determinant A inverse ตอบอะไรอะ เศษหนึ่งส่วน determinant A นักเรียนก็หา determinant A ซะก่อนเลยเนี่ยต้องใช้อยู่แล้ว คูณลงเป็นบวกได้หก คูณขึ้นเป็นลบได้สี่ตอบเลขสอง เมื่อเสร็จเรียบร้อยเรารู้แล้วต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม นักเรียนก็ดึงสี่ไว้นอกเอ้าสี่กันหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สี่หมดทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย นะเนี่ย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 จุดจุดจุดสามจุดนี้ก็สี่หมดนะเขาเขียนเขาเขียนเป็นแบบรูปให้แล้วเนี่ยสี่หมด เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเขียนบ่อยแล้วดึงออกไว้นอกเลย ก็ได้สี่กำลังสองไว้นอกข้างในเหลืออะไร ข้างในนี้ก็จะเหลือ determinant A inverse A inverse ตัวนี้ ตัวนี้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 เหลืออะไร ตัวนี้ก็เหลือ determinant A inverse ยกกำลังสองอะยกกำลังสองก็แปลว่าแยกการคูณได้ใช่ไหม ก็เป็น determinant A inverse คูณ determinant A inverse ไง ก็สรุปแล้วก็เขียนแบบนี้ได้ determinant A inverse แล้วทั้งหมดกำลังสอง เพราะว่ามันคือ determinant A inverse คูณ determinant A inverse ทำนองเดียวกันตัวนี้ก็ยกกำลังสามใช่ไหม ยกกำลังสามก็ determinant A inverse คูณกันสามตัว ก็บวก determinant A inverse ยกกำลังสาม แสดงว่าที่หายไปนี้คือกำลังสี่ กำลังห้าแล้วก็กำลังหกถูกไหมล่ะ หายไปสองพจน์ นักเรียนก็เขียนให้เต็มเลยก็ได้เป็น ได้เป็นนะ determinant A inverse ยกกำลังสี่ บวกด้วย determinant A inverse ยกกำลังห้า บวกด้วย determinant A inverse ยกกำลังหก แล้วก็ปิด determinant A inverse คือเศษหนึ่งส่วน determinant A determinant A inverse คือหนึ่งส่วน determinant A determinant A ตอบหนึ่งส่วนสองก็ใส่เลยแทนค่าเลยครับ ได้สี่กำลังสองก็สิบหก คูณด้วยข้างในก็ได้หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสองก็ได้หนึ่งส่วนสี่ ยกกำลังสามก็ได้หนึ่งส่วนสองยกกำลังสามอ่ะ หนึ่งส่วนแปดใช่ไหม ยกกำลังสี่ก็หนึ่งส่วนสิบหก ยกกำลังห้าก็หนึ่งส่วนสามสิบสอง ยกกำลังหกก็หนึ่งส่วนอะไร หกสิบสี่ นักเรียนก็จะใช้วิธีนำสิบหกคูณเข้าไป หรือจะบวกกันก่อนแล้วแต่ แล้วแต่จะทำแบบไหนก็ได้ จะบวกกันก่อนก็ได้เนาะ ได้สิบหกคูณด้วยคอรนอ หกสิบสี่เลยใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันสองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง สองกำลังสาม ไปเรื่อยจนถึงสองกำลังหกอ่ะ ไอ้นี่มากสุดก็เป็นคอรนอ สองมาหารได้สามสิบสอง สี่มาหารได้เท่าไหร่นะ สิบหก แปดแปดหกสิบสี่ สิบหกสี่ สามสิบสอง สอง หกสิบสี่ก็หนึ่ง สิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สี่ หกสิบสี่ หารได้เลย ตอบข้างบนได้อะไร ได้สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ทดสอง ได้ห้า ได้หก หกสิบสามส่วนสี่ ก็ตอบสี่หนึ่งสี่ เศษสองก็สี่ห้ายี่สิบ สี่เจ็ดยี่แปด สี่ห้ายี่สิบ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ข้อนี้เป็นข้อสอบ เติมคำตอบ เติมคำตอบ หลักสิบนักเรียนก็ระบายที่เลขหนึ่ง หลักหน่วยระบายที่เลขห้า ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งระบายที่เลขเจ็ดเขาจะมีให้ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า นักเรียนต้องระบายให้ถูก แล้วเวลาไปทำข้อสอบเนี่ยนะ ระบายต้องระบายให้เต็มนะ คอมพิวเตอร์มันตรวจเฉพาะคนที่ระบายเต็ม ระบายล้นก็ไม่ตรวจอีก มันไม่มีวิญญาณไง คอมพิวเตอร์ มันไม่สงสารนะ โอ้สงสารเขาเนาะเขาระบายเกินไปนะ ถูกอยู่แล้วนะ มันไม่รู้จักอะ เขาสั่งให้มันระบายอะเขาสั่งให้มันตรวจเฉพาะคนที่ระบายเต็ม มันก็ทำตามนั้นเป๊ะเลย
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร